สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพบัวใหญ่ วันนี้พวกเรามีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่จะได้นำเสนอให้ทุกท่านได้รู้จักกับวิทยาลัยการอาชีพบัวใหญ่ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยค่ะ
วิทยาลัยการอาชีพบัวใหญ่เป็นสถานศึกษาในสังกัดอาชีวศึกษาจังหวัดนครราชสีมาสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2535 ตั้งอยู่เลขที่ 230 หมู่ที่ 4 บนพื้นที่สาธารณประโยชน์ของตำบลหนองแจ้งใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมามีพื้นที่ 100 ไร่ โดยมีนายอนันต์ สิทธิชัยยากุล เป็นผู้อำนวยการคนแรกในปีพุทธศักราช 2535 ถึงปี 2537 นายพิพัฒน์ เข็มพิลา 2537 ถึง 2550 นายอภิชาติ เจริญสว่าง 14 ตุลาคม 2551 ถึง 23 ธันวาคม 2551 นายวีรชัยไตรศักดิ์ 1 พฤษภาคม 2552 ถึง 1 ธันวาคม 2552 นายสมพร หิรัญมณีมาศ 2 ธันวาคม 2552 ถึง 7 กันยายน 2554 และปัจจุบัน นายอำนาจ ฝ่าวิบาก ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการ
วิทยาลัย การอาชีพบัวใหญ่ ศูนย์รวมใจให้วิชามหาศาล
วิทยาลัยแห่งนี้มีอายุกว่า 21 ปี ผลิตนักเรียน นักศึกษา และบุคลากรที่มีความรู้ ความสามารถ ออกสู่ตลาดแรงงานในสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้มีมาตรฐานการศึกษา ตามปรัชญาของวิทยาลัย นั่นก็คือ ทักษะเยี่ยม เปี่ยมความรู้ เชิดชูคุณธรรม เป็นผู้นำทางเทคโนโลยี ควบคู่กับเอกลักษณ์ คือสร้างอาชีพและบริการ อัตลักษณ์คือ ทักษะดี มีคุณธรรม นำเทคโนโลยี
รักสถาบันยิ่งกว่าชีวิต
ภายใต้การบริหารงานของนายอำนาจฝ่าวิบากผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพบัวใหญ่ที่มุ่งเน้นประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียนบุคลากรเจ้าหน้าที่ตลอดจนส่งเสริมยกระดับชุมชนท้องถิ่นบนวิสัยทัศน์คือเป็นสถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ฝึกอบรมและวิจัยด้านวิชาชีพของท้องถิ่นมีคุณภาพมาตรฐานมีงานทำสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ปัจจุบันมีจำนวนครูและบุคลากรทั้งสิ้น 95 คน จำนวนนักเรียนนักศึกษา 3,019 คน แบ่งเป็นระบบปกติ 1,124 คน ระบบทวิภาคี 1,895 คน เปิดทำการสอนใน2ระดับ คือ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส ประกอบด้วย ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรม สาขาวิชาเครื่องกล สาขางานยานยนต์ สาขาวิชาเครื่องมือกลและซ่อมบำรุง สาขางานซ่อมบำรุงเครื่องจักรกล สาขาวิชาโลหะการ สาขางานเชื่อมโลหะ สาขาวิชาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ สาขางานไฟฟ้ากำลัง สาขางานอิเล็กทรอนิกส์ ประเภทวิชาพาณิชยกรรม สาขาวิชาพาณิชยการ สาขางานการบัญชี สาขาวิชาพาณิชยการ สาขางานคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ประกอบด้วย ประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรม สาขาวิชาเครื่องกล สาขางานเทคนิคยานยนต์ สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง สาขางานติดตั้งไฟฟ้า สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการบัญชี สาขางานคอมพิวเตอร์เพื่อการบัญชี สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขางานเทคโนโลยีสำนักงาน สาขางานคอมพิวเตอร์กราฟิก ด้วยภารกิจดังกล่าว จึงมุ่งเน้นจัดการเรียนการสอน จัดกิจกรรม เพื่อบ่มเพาะสู่ความเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของชาวแสดขาว วิทยาลัย การอาชีพบัวใหญ่ ตามพันธกิจที่สำคัญดังนี้คือ พันธกิจที่ 1 สร้างโอกาสทางการศึกษาวิชาชีพ พันธกิจที่ 2 จัดการศึกษาวิชาชีพตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน พันธกิจที่ 3 พัฒนาและบริการสังคม ชุมชน พันธกิจที่ 4 สร้างผู้ประกอบการรายใหม่ พันธกิจที่ 5 การบริหารจัดการ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนา และพันธกิจที่ 6 การบริหารงานประกันคุณภาพสถานศึกษา โดยวางเป้าหมายอย่างชัดเจน จุดเน้นคือ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติจริงและมีงานทำ จุดเด่นคือ ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ตามเกณฑ์ที่ได้กำหนดตามชั้นปี ส่งเสริมให้บุคลากรได้รับการพัฒนาด้านวิชาชีพอย่างมีคุณภาพ ได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนและสถานประกอบการ โดยได้ดำเนินงานสอดคล้องตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาอย่างเป็นระบบ และเกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม สิ่งดังกล่าวนี้เองจึงทำให้ผู้เรียนมีความชำนาญในสาขาวิชาชีพที่เรียนนำความรู้ ความสามารถ ประสบการณ์ ทักษะที่ได้รับไปประกอบอาชีพและบริการสังคม ชุมชน ด้วยความเต็มใจ เต็มความสามารถได้อย่างมีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับขององค์กร ชุมชน และสังคม จากการจัดการเรียนการสอนที่วิทยาลัยมุ่งมั่นให้ผู้สำเร็จการศึกษาด้วยคุณภาพและมาตรฐานอย่างให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม สิ่งอำนวยความสะดวก อาคารสถานที่ภายในวิทยาลัย โดยจัดโซนพิเศษเพื่อการศึกษาเรียนรู้นอกชั้นเรียน และที่ทำการในแต่ละสาขาวิชาให้เหมาะสมกับการจัดการเรียนการสอน มีอุปกรณ์ เครื่องมือ สื่อการเรียนการสอนที่ครบครัน พร้อมทั้งห้องสมุดที่ได้มาตรฐาน นอกจากนี้ วิทยาลัยการอาชีพบัวใหญ่ยังมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีคุณธรรมและจริยธรรม ประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมอันดี โดยได้จัดอบรมธรรมะ ขัดเกลาจิตใจเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ทั้งยังมีโครงการพิเศษที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักอดออม ดำเนินชีวิตอยู่อย่างเศรษฐกิจพอเพียง ใช้เงินอย่างประหยัดระหว่างวัยเรียน โดยความร่วมมือกับธนาคารออมสิน จัดตั้งธนาคารวิทยาลัยขึ้นในสถานศึกษา ซึ่งมีนักเรียนนักศึกษาทำหน้าที่เปรียบเสมือนเจ้าหน้าที่ธนาคารทุกประการ การส่งเสริมการเป็นโรงเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติด ด้วยการสุ่มตรวจหาสารยาเสพติด ร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง เพื่อบูรณาการสู่โรงเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติดอย่างยั่งยืน โครงการจัดตั้งศูนย์ฝึกอาชีพในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาความชำนาญสู่การสร้างงานสร้างรายได้ระหว่างเรียน สามารถประกอบอาชีพได้ในอนาคต นอกจากนี้ วิทยาลัยการอาชีพบัวใหญ่ยังได้มีส่วนร่วมกับชุมชน สังคม ในด้านต่างๆ อาทิ โครงการอาชีวศึกษา ร่วมด้วยช่วยประชาชน ทั้งเทศกาลสงกรานต์และเทศกาลปีใหม่ โครงการศูนย์ซ่อมสร้าง หรือ Fix It Center โครงการฝึกอาชีพระยะสั้น หลักสูตร 225 ชั่วโมง แก่ผู้ต้องขัง โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ และอีกหลายโครงการที่วิทยาลัยได้มีส่วนร่วมกับชุมชน โดยตระหนักว่าชุมชนก็คือส่วนหนึ่งของเรา ด้วยเหตุนี้เอง วิทยาลัยการอาชีพบัวใหญ่จึงได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจหลายรางวัล เป็นเกียรติประวัติของสถานศึกษา
จะพัฒนางานพัฒนาคน สร้างมาตรฐานการศึกษาสู่สากล และคิดว่าความสำเร็จของผู้เรียนนั้นคือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของพวกเราชาวแสดขาว หรือพวกเราชาววิทยาลัยการอาชีพบัวใหญ่
วิทยาลัย การอาชีพบัวใหญ่ ศูนย์รวมใจให้วิชามหาศาล แหล่งศึกษาวิชาชีพวิชาการ ปณิธานจะสร้างงานสร้างชาติ
วันนี้ วิทยาลัยการอาชีพบัวใหญ่ได้แสดงให้เห็นและประจักษ์ถึงความเป็นเลิศมุ่งสู่สากล ด้านการศึกษาและพัฒนาบุคลากรทุกระดับให้มีมาตรฐานภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารสืบไป
จักรี ทักษะเยี่ยมเปี่ยมความรู้คู่คุณธรรม เป็นผู้นำทาง
และนี่คือความภาคภูมิใจของพวกเราชาวแสดขาววิทยาลัยการอาชีพบัวใหญ่ ขอเชิญทุกท่านมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าเราคือสถานศึกษา ผู้นำด้านการจัดการอาชีวศึกษา และฝึกอบรมอาชีพที่มีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับของชุมชน สังคม และตลาดแรงงานตลอดไปค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มา ล้ำเลอค่าคู่บัวใหญ่ชั่วนิรันดร์ ทักษะเยี่ยมเปี่ยมความรู้คู่คุณธรรม เป็นผู้นำทางเทคโนโลยี รักสถาบันยิ่งกว่าชีวิต เกียรติศักดิ์ศรีความดีเรื่องลือชา